ปากีสถาน เฉือนชนะ อินโดนีเซีย เข้าไปรอชิงที่ เจ็ด วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม กับผู้ชนะคู่ ไทย versus บาห์เรน วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม หกสิบหก การแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันยี่สิบสาม รอบจัดอันดับ เจ็ดถึงสิบ ณ ฮอลล์หนึ่ง สนามกีฬาอัลกาดีในเมืองอูเมียประเทศอิหร่านทีมชาติอินโดนีเซีย อันดับ ห้าสิบแปด ของโลก ลงสนามพบกับปากีสถานอันดับ ห้าสิบสี่ ของโลก วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่าปากีสถานเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า เอาชนะไปได้ สามถึงสอง เซต สิบเก้าถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้าถึงสิบสาม สิบห้าถึงสิบสอง ส่งผลให้ปากีสถานเข้าไปรอชิงที่ เจ็ด กับผู้ชนะคู่ระหว่างไทยและบาห์เรน ซึ่งจะเริ่มแข่งวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยส่วนอินโดนีเซียหล่นไปเล่นรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบ